สวัสดีมีสุขปลอดโรคภัยในเช้ามืดวันอังคารที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับพี่น้อง อัปเดตอากาศกันครับวันนี้ โดยที่จากวันนี้ไปพี่น้องต้องรักษาสุขภาพให้มากๆไว้โดยเฉพาะพี่น้องที่ทำงานกลางแจ้งนะฮะเป็นหลักใหญ่จากปัจจัยอะไรไปดูรายละเอียดกันเลยครับ จากภาพที่เห็นนะฮะตั้งแต่ต้นคลิปนั้นเป็นลมล่างมรสุมพัดระดับฐานเมฆนะพี่น้องวันนี้ก็ยังคงมีแนวการพัดเป็นสองสายด้วยกำลังปานกลางฮะด้านบนพัดมาจากทิศตะวันตกฮะมาจากประเทศเพื่อนบ้านเราประเทศเมียนมาเป็นลมจมแห้งฮะ เข้าปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือของไทยเราเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็พัดเป็นทิศตะวันออกเข้าปกคลุมภาคใต้ด้วยกำลังอ่อนนะเป็นสายทางด้านล่างนะฮะส่วนตรงกลางนั้นเป็นไงครับพี่น้องน่าจะยางแฟบนะฮะ ลมมรสุมแทบไม่ได้พัดหรือพัดด้วยกำลังอ่อนมากไม่เกิน10กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ดังนั้นทิศทางการ control สภาวะอากาศส่วนใหญ่ในวันนี้จะไปอยู่ที่ภาพถัดไปนี้นะฮะ นั่นก็คือแนวพัดของกระแสลมบนตัวหลักใหญ่เลยก็คือตรงอยู่ด้านบนนะฮะนั่นก็คือคลื่นกระแสลมตะวันตกโดยวันนี้ด้านบนพัดเป็นแนวลิดนะฮะแนวแทงแนวพักหรือแนวคลื่นหลังนะฮะผลักอากาศกดจมแห้งเย็นเข้าพื้นที่นะฮะเข้าพื้นที่ประเทศไทยของเรา แต่ก็ยังมายกล่องนะฮะในวันนี้ยังมายกล่องเล็กๆเป็นคลื่นหน้าเป็นยกท็อปผ่านพื้นที่ภาคกลางอีสานและตะวันออกบางส่วน ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองได้ฮะ10%ในพื้นที่ที่ผมตีกรอบสี่เหลี่ยมนี้ไว้นะฮะ โดยที่พี่น้องมองแนวลมบนอีกสายหนึ่งนะฮะที่พัดเป็นทิศตะวันออกปกคลุมภาคใต้ของเรานะฮะสปีดลมนั้นอ่อนมาก นั่นก็คือยางแฟบเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องเหมือนลมมรสุมที่ปกคลุมตอนกลางของประเทศฮะก็ไม่ได้ส่งผลหรืออิทธิพลใดๆฮะต่อพื้นที่สักเท่าไหร่ดังนั้นเมื่อคลื่นกระแสลมบน เริ่มพัดครอบแบบฉายเดี่ยวเป็นลักษณะแอนตี้ไซโคลนแบบนี้นะ ก็จะให้ทุกท่านระมัดระวังรักษาสุขภาพให้มากๆเหตุเนื่องจากสภาวะอากาศใน1วันเนี่ย1วันตั้งแต่เช้าจดดึกที่เราดำเนินชีวิตกันอยู่นะอุณหภูมิในพื้นที่ของท่านก็จะต่างกันมากนะ ก็อยู่เกือบๆ10องศาเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะ ภาคเหนือและภาคอีสานต่างกันมาก 10-15 องศาเสียด้วยซ้ำนะครับสำหรับ2ภาคนี้โดยค่ำดึกเช้าอากาศหนาวเย็นตกสายบ่ายเป็นไม่ได้ครับพี่น้องแดดจ้ากระจายแผดเผาไปทุกพื้นที่ อีกทั้งบางวันก็เริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะฮะเข้าปกคลุมด้วยในพื้นที่อย่างวันนี้เห็นไหมครับก็มีนะครับเห็นไหมครับเป็นเส้นนะฮะในพื้นที่แถวแถวอีสานล่างของเรา โดยผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะอันนี้หลายท่านพี่น้องน่าจะทราบดีอยู่แล้วหากติดตามช่องนี้กันมานานนะฮะบริเวณพื้นที่ที่มีหย่อมโลฮะหรือเขาเรียกว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะฮะปกคลุมอยู่นี้นะฮะหากเข้าสู่ฤดูร้อนต่อเนื่องนะฮะในฤดูร้อนของเราเนี่ยต้องเฝ้าระวังดีๆนะครับบางครั้งก็มีลมมรสุมทางด้านใต้ฮะพัดหอบความชื้นเติมเข้าใส่ฮะคือลมมรสุมเนี่ยมันก็จะพัด หน้าร้อนมันก็จะพัดจากทะเลใช่ไหมฮะตะวันออกเฉียงใต้และด้านใต้พัดหอบความชื้นเข้าใส่เติมเข้าใส่เรื่อยๆฮะ ตรงกลางหย่อมเนี่ยหย่อมความร้อนเนี่ยครับแม้จะเป็น stable ยกตัวไม่ค่อยดีฮะแต่รอบๆขอบหย่อมเนี่ยเมื่อมีความเย็นชื้นแรงๆเข้ามากระทบบางทีก็ยกตัวได้นะฮะยกตัวแล้วก็ยกตัวแบบรุนแรงหมุนทวนเข็มนาฬิกากลายเป็นพายุฤดูร้อนนะกระชากหลังคาปลิวหน้าตาเฉยได้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเกิดในพื้นที่แคบๆนะ ไม่เป็นวงกว้างนะครับสำหรับไอ้ตัวนี้ครับหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเนี่ยเวลามันเกิดหมุนตัวขึ้นมาเนี่ยฮะซึ่งฤดูแล้งนี้ก็ต้องมีแน่ๆนะฮะพี่น้องก็ต้องเฝ้าระวังแบบนี้ แต่สำหรับพื้นที่ที่ติดแนวชายทะเลอย่างภาคใต้หรือภาคตะวันออกเนี่ยฮะกรณีแอนตี้ไซโคลนในลักษณะอุณหภูมิก็จะดีกว่าเขานะฮะก็คือไม่เขย่งมากไม่เขย่งมากกว่ากันเท่าไหร่เหตุเพราะว่า เขามีลมจากพื้นน้ำช่วยระบายนั่นเองนะฮะสำหรับ2ภาคนี้โดยภาคเหนือเช้าอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 12-23 องศา บ่ายไปอุณหภูมิก็จะสูงเฉลี่ยทั้งภาคเลยก็ 27-34 องศานะฮะภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช้าอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 20-22 องศาบ่ายอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุด 28-34 องศาในขณะที่พื้นที่เพื่อนบ้านของเรานะฮะสป.ลาวนะฮะลาวตอนบนนะฮะก็ต่ำสุดเฉลี่ยตอนเช้าก็ 14-19 องศาสูงสุด 26-33 องศาลาวตอนกลางอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 17-22 องศานะฮะสูงสุดตอนบ่าย 27-33 องศาสำหรับลาวตอนใต้นะฮะอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุด 17-23 องศาสูงสุดเฉลี่ย 29-36 องศาเลยทีเดียวนะครับสำหรับภาคกลางของไทยนะเช้าอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 20-26 องศาบ่ายอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุด 32-34 องศา พื้นที่เมืองหลวงของไทยนะเช้าต่ำสุด 26 นะสูงสุด 31 องศาโดยที่ภาคตะวันออกเช้าอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 22-26 องศาบ่ายอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุด 28-33 องศาโดยที่ภาคใต้เช้าอุณหภูมิเฉลี่ย ต่ำสุด 20-24 องศาบ่ายขึ้นไปเฉลี่ยสูงสุด 28-32 องศานะฮะคลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรฝั่งอันดามันคลื่นสูง1เมตรสวัสดีครับ